ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมฟิลนะครับ Why We Ride ตอนนี้เราจะมารีวิวตัวรถของผมนะครับ แบบเต็มๆเลย เต็มระบบเลยว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ซื้อที่ไหนบ้าง ราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ เราจะมาพูดถึงตัวเดิมของรถก่อน ตัวเดิมเนี่ยจะเป็น Rebel เอ่อห้าร้อย Bobber Supreme นะ ซึ่งตัว Bobber Supreme เนี่ยมันก็จะมีของแต่งมาให้ ก็จะมีเป็นกันล้มนะครับ ติดรถมาให้ การหม้อน้ำเป็นอลูมิเนียมติดมาให้ พักเท้าเป็นแบบกระดานวางกระดานนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะแล้วก็ครอบเครื่องนะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องนะครับ ตัวติดน้ำมันเครื่อง แล้วมันก็จะมี handlebar นะครับ ซึ่งเป็นแฮนด์ซึ่งมันจะเป็นทรงหมอบมาก มันจะเป็นแบบ bobber bobber เพราะว่ามันเป็น Bobber Supreme มันก็จะสั้นๆ หมอบๆนะครับ ก็จะมีของเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างจุกยาง จุกยางเนี่ยก็มีของแต่งมาเหมือนกัน ซึ่งอันนี้ก็คร่าวๆนะ อ่ะยังไม่หมด <laughs> มีมีอันนี้ด้วยนะ ครอบโช้ค เป็น เป็นเอาไว้กันดับกันฝุ่นนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยเหมือนกันครอบโช้คสีดำก็คร่าวๆก็จะเป็นของแต่งเดิมๆประมาณนี้นะครับ ซึ่งตอนซื้อรถมาเนี่ยราคามันอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นหกพัน กว่าบาทนะครับ ตอนนี้แต่งอะไรไปบ้างแล้วใช่ไหมอ่า ก็จะมีเป็นแฮนด์ T-bar นะครับ เปลี่ยนจากเดิมเลย ยกตุ๊กตาออกหมดเลย ใส่ T-bar แทนนะครับ สูง สิบสอง นิ้วนะครับ จากร้าน โอ เค Easy Shop นะครับ เดี๋ยวผมแจ้งราคาอีกทีนะ แล้วก็สายคลัตช์สายเบรกนะครับ สายคันเร่งอะไรพวกนี้แบบต่อยาวขึ้นมาอีกนะครับ โอ้ลืมพูด มากับอันนี้ เอช ทู ซี เหมือนกันนะครับ ที่มันเดิมมาจากรถเลยนะ แล้วก็จะมีเซตเนี้ย ผมทำเซตนี้ แล้วก็เซตนี้นะครับ พร้อมกัน อยู่ที่ราคา อ่า แยกเลยว่า แฮนด์เนี่ย บาร์เนี่ย handlebar เนี่ย สองพันห้าร้อย นะครับ สายคลัตช์รวมเนี่ย สายเบรกอะไรเนี่ย รวมกันหมดแล้วเนี่ย เป็นเศษสองพัน แล้วก็ตัวย้ายเรือนไมล์นะ ถ้ามันไม่ได้ย้ายเนี่ย มันจะมาอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเราย้ายมาอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันก็รวมๆแล้วผมเสียไปประมาณเกือบ ห้าพัน ได้สำหรับเซตนี้ เอ่อ แล้วก็มันจะมีโม่งมาให้ด้วย โม่งเล็กๆประมาณนี้ แล้วก็ถอดออก แล้วก็กระจกตัวนี้นะครับ กระจกตัวนี้เป็นกระจกทรง Harley Davidson นะครับ ร้านเนี่ยก็จะร้อยมาให้ผมนะ จะร้อยจาก ร้อยเข้ามาที่ตัวมือเบรกมือคลัตช์เลยนะครับ ซึ่ง ตัวกระจกเนี่ยผมซื้อแยกนะครับเจ็ดร้อยกว่าบาทอยู่ที่ Shopee นะครับ แล้วร้านก็ร้อยมาให้ผมเป็นแบบร้อยใต้แฮนด์มาให้มันแบบความใต้แฮนด์เนาะก็เลยจะเป็นทรงนี้ นะครับ ไฟเลี้ยวผมย้ายจากข้างล่างเนี่ยขึ้นมาข้างบนนะครับไอ้ตรงเนี้ยพอเราย้ายขึ้นมาเนี่ยตอนแรกมันจะมีขนาดประมาณนี้ แล้วก็มีไฟเลี้ยวเราใช่ไหม อ่าแต่ทีเนี้ยเราพอเราแบบต้องต้องย้ายมาอยู่ตรงเนี้ยมันก็เลยต้องถอดชุดนี้ออกหมดนะครับเลยต้องซื้ออันนี้ใหม่ โอเคที่ช็อปเหมือนกันนะครับสี่ร้อยบาท คู่หนึ่ง อันเดิมจะสั้นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวนี่ก็คู่ละพันนะครับติดตั้งข้างบน แล้วก็ร้อยสายทุกอย่างจะดูเรียบร้อยมากก็จะไม่ได้เละเทะนะครับร้อยสายเข้าใต้แฮนด์หมดเลย อันนี้ก็เป็นส่วนข้างหน้าที่ทำไปนะครับ โอเคแล้วก็มีจาก Shopee นะครับร้อยกว่าบาทนะครับที่ใส่ภาษีป้ายภาษีนะครับ โอเคแล้วก็เบาะนะครับจากร้านอาเดนอาเดน เบาะใน สองพันแปดร้อย นะครับ รวมส่ง สองพันเก้าร้อย นะครับ แล้วก็ไฟท้ายนะครับเหมือนกับไฟหน้าเลย ชุดเดียวกันนะครับคู่ละพัน แล้วก็ยกยกตูดตรงอันเดิมออกนะครับเพราะมันจะมีไฟท้ายแล้วก็ไฟเลี้ยวในตัวแล้วก็ที่แผ่นป้ายทะเบียนเราออกหมดทั้งเซตเลย แล้วก็ย้ายนะครับป้ายทะเบียนมาอยู่ด้านข้างนะครับ อันนี้ตัว สองพัน สองพัน แต่ว่ามีส่วนลดร้อยหนึ่งเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับตัวป้ายพับนะครับมีไฟส่องในตัวอ่ามีไฟส่องป้ายด้วยนะครับ เซตหลัง คร่าวๆก็จะประมาณนี้สำหรับตัว Rebel ห้าร้อย ของผมที่ผม แต่งมานะครับ ตัวนี้ก็จะมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมล่ะครับซึ่งเพิ่มเติมเนี่ยผมก็มองไว้แล้วว่าในอนาคตเนี่ยเราอาจจะมีการเปลี่ยนท่อนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนกันล้มนะครับไปใส่กันล้มแบบ clubstyle จะมีแบบเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูมันจะเป็นประมาณ มีอกล่างมี พุ่งออกมาอ่าใช่แล้วก็ไฟนะครับจะเป็นแบบออฟโรดนะครับที่มันเป็นสีเหลืองๆผมไม่มีตังค์ซื้อบาจาหรอกมันแพงเกินแต่ว่าจะเอาทรงประมาณนั้นมาใส่แล้วก็ปิดจบด้วยโม่งนะครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้สำหรับตัวรถนะครับ ก็สมรรถนะการขับขี่ ดีอยู่ในระดับหนึ่งนะครับอ้อแล้วก็อันนี้ด้วย ลืมพูดถึง แม็ก ผมอยากจะได้เป็นแบบขอบสิบเก้าอะไรเงี้ยแล้วก็ล้อประมาณแบบร้อยหนึ่งอะไรเงี้ยแบบ จะได้เท่เข้าที่เลยนะแต่เดี๋ยวว่าในอนาคตไกลๆเลย ก็ประมาณโดยประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยสำหรับคนที่เข้ามารับชมใหม่หรือว่าเพิ่งมารู้จักกับผมนะครับผมชอบ Harley Davidson แต่ว่าผมมี Rebel หนึ่งคันนะครับ ซึ่งก็จะประมาณนี้เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย